อ่าโยกแล้วเปิดหน้าขวาเปิดหน้าซ้ายไปก่อน โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเกินไป อาจารย์อาจารย์โอ้ อาจารย์ เอออาจารย์เป็นยังไง เออได้เกรดสี่เลยไหมนี่ให้เกรดสี่เลยบ่โอ้คนเก็บหอยมา ดู นี่ครับ ขอแค่ โอ้ยดูครับรูดเลยครับรูด เอา คลิปนี้เราอยู่ที่บ่อเล็กๆครับ บ่อยี่สิบบาทคนละยี่สิบบาทครับ ว่าหวานบ่อแรกแล้วเดินผ่านเลยอยากหวานกันอีก จัดไปพี่น้องคนละยี่สิบบาทนะครับ อ่ายังอยู่ที่เดิมครับอยู่บ้านบุรุษีครับตำบลบุรุษีอำเภอเมืองสุรินทร์ อ่านี้ คนละยี่สิบบาทครับ หาแนวถอนเออสมทบทุนถอนนะครับคนละยี่สิบบาทเดี๋ยวรอลุ้นกันพี่น้อง อ่าเราอีกคนหนึ่งครับ แล้วครับเอาละครับพี่ชุมทุกวันนี้ก็เป็นเทรนเนอร์แล้วนะครับ กำลังปั้นเด็กรุ่นหลังขึ้นมานะครับนี่ครับ นี่ครับ สอนหว่านแหเลยครับรับสอนหว่านแหนะครับเป็นคอร์สนะครับ คอร์สพิเศษครับ อ่า วันนี้เราเริ่มต้นนะครับคอร์สวันนี้ เริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาทนะครับคอร์สนี้ มา อ่า เดี๋ยวเรารอดูครับรอดูวงสวิงวงสวิงจะบ่งบอกถึงผู้สอนนะครับ <laughs> เอาละครับตัวช่วยมาอีกแล้วครับมา งานนี้งานใหญ่นะครับงานใหญ่นะครับ เอาแล้วครับ เทรนเนอร์มาสองเลยนะครับ สอนแบบตัวต่อตัวครับจับมือทำ <laughs> สอนแบบตัวต่อตัวจับมือทำเลยครับมา ให้เห็นเด่นชัดให้เป็น
ไฟแรกนี้เลยครับไฟแรก
อ่า อ่านี่ครับ เทรนเนอร์สองท่านนี้ประสบการณ์ก็ไม่ธรรมดานะครับ
กลิ้งกลิ้งมาแล้วครับ
ปั๊บฮะ
กลิ้งกลิ้งมาแล้ว
เออกลิ้งมาแล้วใช่ไหมเออเขาเคยกลิ้งมาแล้ว เอาละครับนั่นละเอ้ยเอาละครับผมบัตรยี่สิบบาท บัตรยี่สิบบาทเอาวงสวิงเอามีการบอกแล้วครับ
โง่ปลามาครับโง่ปลา
เงาะป่าแล้วครับมาบัตรยี่สิบบาทชาแรกจัว <laughs> เทรนเนอร์อยู่ไหน โค้ชโค้ชเป็นไงโค้ช <laughs> เออ จวดเอ้ย นี่ครับ ต้องพามาปั้นบ่อแพงๆอย่างนี้แหละครับบ่อยี่สิบบาท <laughs> เอ้ยมาเป็นยังไงครับ แรกลงไปแล้ว มามา ฮึบฮึบตรงไหนตรงไหน ตรงไหนจะบึ้มตรงไหนจะบ้ามครับ
เดี๋ยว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 
ฮึบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสาวนะเห็นไหมน่ะ
เห็นไหมเม็ดเม็ดเต็มเม็ดเต็ม ฮึบ มาแล้วครับมาแล้วครับ อาจารย์ดูผลงานผมอาจารย์ <laughs> ดูผลงานผมหน่อยสิ อ๋อ เอาดิ มาพี่น้องเอาได้แล้วห้าบาททางนู้น เอาตรงนี้เอออาจารย์ <laughs> อาจารย์ดูได้ปลาแผ่นอาจารย์ <laughs> เอาเอาเอามาช่างพล ช่างพลโอ้ช่างพลทำไม ช่างพลเฮ้ยเอาละครับบาทโอ้ได้แล้วยี่สิบบาทโอ้ได้ค่าบัตรแล้วครับ หนูเอา ช่างพลช่างพลโอ้เกินปุยมุย <laughs> โอ้ เอาแล้วครับ เออยี่สิบบาทเป็นเหตุโอ้ นี่ เอา ยี่สิบบาทหาค่าถอนหาค่าถอนพี่น้อง โอ้แหมานบ่ อ๋อดูพี่น้องเออ แหปลาก็ดี เดี๋ยวไปดูก่อนสิดูไปดูก่อนสิ โอ้ ยี่สิบบาทเหรอไม่บาทอีกแล้วใช่ไหมเอาแค่นี้บ่
หวานแน่นอน
พอวานแล้ว ว่าทีเดียวพอรู้เรื่องปลาเอ้ปลาขาวนี่เยอะด้วยดิ
แต่ซอยเจริญนะบ่
ขาวรุ่นเนี้ยปลาขาวรุ่นนี้เยอะดิ ดูดูครับ โดนฝูงปลากดีครับป๊าดเนาะ อ๋อ บ่อแรกปลาใหญ่ครับเนาะอันนี้มาเล่นบ่อสองครับปลายี่สิบบาท ดูครับเมฆฝนจะมาแล้วมืดครึ้มมาแล้วครับ อ่ะพี่น้องทุกอย่างมันมีครั้งแรกเสมอ ครั้งที่สองกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ อ่า นี่คือผลงานการปั้นนะครับจากเทรนเนอร์คิวทองนะครับ อาจารย์โฉมและอาจารย์ชานะครับ <laughs> อ่า อ่าหลังจากชาแรกเราพอเห็นแนวทางแล้วมาดูชาสองครับ การเปลี่ยนแปลงมันย่อมเกิดขึ้นเสมอ เพราะเขาคือเงาะป่า นี่ครับใส่เสื้อเงาะป่าครับ หากินหมาน <laughs> นั่งมองเลยเอาไงดีเอาไงดี มาจานชา
รอบนี้ แตกแน่นอน
รบ แตกแน่นอน นะครับ ปั้นเองกับมือนะครับ จับมือทำ คอร์สพิเศษคอร์สนี้เราเรียนที่เก้าสิบเก้าบาท จะมีลูกลูกมีนักเรียนมาเรียนไหมหลังจากดูคลิป อ้าว ดูครับสาธิตวงสวิงให้ดูแล้วนะครับ จะเอาเฮบินเลยบ่ อ่าโยกแล้วเปิดหน้าขวาเปิดหน้าซ้ายไปก่อน โอ้ย อาจารย์ อาจารย์โอ้
อาจารย์ยังวันไม่เตะเลย
เอออาจารย์ทำไมเป็นนี้อาจารย์ เอาพี่น้องดีนะครับความมันความเฮ้ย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 มันเกินปุยมุยอาจารย์ โอ้ นี่ สูตรนี้เด็ดครับแตกไม่แตกก็โดน เอาเอาเอา
มันมาแล้ว
มาเดี๋ยวผมจะโชว์ให้อาจารย์ดูเนอะ เอาเอาเม็ดแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บ เอาเอา เอาเอา มามาอาจารย์ดูผลงานผมนะอาจารย์ อ่าพี่น้องยังหาไม่เจอยังหาไม่เจอฮะเอามา โอ้ย จวดบาด นี่ครับ มา อยากลองอยากลองเหมือนกันมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหถุงจน ฮะเฮ้ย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 มันเกินไป อาจารย์อาจารย์โอ้ อาจารย์ เอออาจารย์เป็นยังไงเออได้เกรดสี่เลยไหมนี่ให้เกรดสี่เลยบ่โอ้ หาพี่น้อง ธรรมดานะครับโอ้ นี่ครับ โอ้โหเกียรตินิยมเลยครับเกียรตินิยมเลยครับ อย่าอาจารย์กับหัวเราะออก <laughs> ปันมากับมือสอนมือทำจับมือทำเลย อ๋อ แจ็คเป็นไงเท่าของอาจารย์ไหม <laughs> แจ็คบอกอี เอาดูครับ ถามอาจารย์นี่อาจารย์เท่านี้ไหมอาจารย์ อาจารย์ชมเท่านี้ไหม โอ้เล็กกว่าเลย <laughs> โอ้ มันเกินไป อ่าโอเคครับเห็นไหมคอร์สนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับ เรารับ
ยอม
รับสมัครที่เก้าสิบเก้าบาทนะครับโปร เฮ้ยอ้าวทางนู้นทางนู้นพี่น้องโอ้ย โดนแล้วครับจะไหว อ่ายี่สิบบาทยี่สิบบาท จอยอแจ๋วโอ้โห <laughs> อาจารย์ยกมือให้เลยจอยอแจ๋วลูกศิษย์เราสุดยอด โอ้ ปึ๊บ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  ออกเหรอไม่อยู่ป่ะตัวนั้น อ๋อได้ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งออก เอาสบายออกมาแล้ว เอาแล้วจวดเออ บอนพอดีพอดีเลยครับ ปลาช่อนหรือปลาสวายเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะครับตีน้ำขึ้นมา เอาละครับพี่น้องเราก็จะเพิ่มอาจารย์มาอีกหนึ่งท่านแล้วนะครับ นะเป็นลูกศิษย์ลูกรักครับอาจารย์ถึงสามท่าน นี่นี่ครับเออ เราเรียนหน้างานจริงเลยครับการสอนหว่านแหนี่ครับลงสนามจริงเลยอ๋อตัวต่อไปนะครับขอสวายสักสองโลดิ อ่าหนีไว้เอ้ยมาพี่น้องอาจารย์ที่สามมาด้วยแล้ว
ไอช่อนโดนนี่แน่
รอบนี้แหละรอบนี้แหละ อ่ารอบนี้แหละดูนะทุกคนทุกคนดู ดูผมทุกคนดูผมจัว เด้ และแล้วนะครับ จบคอร์สครับจบคอร์สครับอ่าเรียบร้อยครับผม นะครับมา นี่ได้เกียรตินิยมเลยนะครับได้ปลาช่อนตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ จบคอร์สนะครับ คอร์สนี้ที่เก้าสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งเมา เฮ้ยเก่งรุดคอร์สนี้ไม่เอาไม่เอาสอนมัดกางเกงก่อน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเร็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 ว มัดกางเกงมัดกางเกง กางเกงหลุด ปลาปลาก็เม็ดอยู่ในแหอยู่เอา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 โอ้ มัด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 ก่อนมัดก่อน จะได้ไม่ต้องเซ็นเซอร์ โอ้
มันไม่ใช่ว่ามาวานเห
มา คอร์สนี้มันเป็นคอร์สที่โหดนะ โอ้ อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับเป็นเรื่องจริงนะครับ มัดแล้ว โอ้ เอามา เม็ดเต็มแหอีกโอ้ เอา ดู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 เม็ดดูไอ้ไอ้ไอ้ เม็ดเต็มแหอยู่ดู เอาแล้วครับ ปัด เอา มีแต่ระดับมืออาชีพทั้งนั้นครับมาสอนนี่ เอา รอลุ้นครับรอลุ้นอ่าพี่น้องนอกจากอาจารย์สอนจับแหก็มีอาจารย์สอนช่วยจับปลาในแหด้วยครับมา มารุมมาตุ้มกันแล้วครับตอนนี้ เป็นบุคคลที่มีอาจารย์สอนเยอะมาก อ่าแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับอาจารย์บอกด้วยจับยังไงอาจารย์ <laughs> เจอตัวไหมครับเม็ดเต็มแหอยู่เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์โดน เอาเอา เอาฮะ ได้แล้วเอาเอา นี่ <laughs> ปลาคออีกแล้ว พี่น้อง เออ เอา เอาดึงขึ้นดึงขึ้นปาด เอาหมานจริงๆครับแต่ก็ได้ปลาไม่แต่ก็ได้ปลาโอ้ มันสุดยอดมากครับ อ่า เราต้องขอบคุณอาจารย์ทุกอาจารย์นะครับ ที่ให้ความรู้ ให้ความหมานเออ อ่ะสองตัวนี้เท่าของอาจารย์ทั้งคู่เลยครับ อาจารย์นายอาจารย์หนีไปไหนหมดโอ้เห็นลูกศิษย์หมานเกินก็ไม่กล้าอยู่ หนีแจ็คอาจารย์หนีแล้ว อาจารย์ไม่กล้าบอกแล้ววานยังไงก็โดน โอ้ เอาพี่น้อง เออเอาถือว่าจบหลักสูตรครับจบหลักสูตร เออ พอแต่ได้ต้มพอแต่ได้ต้ม เป็นการเรียนที่สุดยอดมากครับ ครับสนามจริงนะครับ สอนจับมือทำจับมือสอนเออเฮ้ยทางนู้นโดนอีกแล้วอ้าว นู่น อ้าวทางนู้นโดนครับทางนู้นโดน อ่า ปลาสวายครับปลาสวาย ยี่สิบบาทเอาอะไรมากครับพี่น้องเอาแค่ความฮาก็ได้แล้วครับ ไม่มีเพิ่มนะครับตัวเดียวครับสวาย อ่านู่นครับสวายตัวใหญ่อยู่ครับสวายตัวใหญ่อยู่ บึกเหรอ อ้าวบึกอ้าวบึกครับพี่น้อง บอกยี่สิบบาทมีปลาบึกด้วยอ้าว อ่ะ ก็สนุกสนานกันอยู่พี่น้อง หาค่าถอนครับหาค่าถอนเจ้าของบ่อบอกอ้าววานกันเลยหาค่าถอนจะกวด ก๋วยเตี๋ยวคนละยี่สิบบาทครับห้าคน ไปสอนหวานแหกันด้วยหนุกนานครับ ปลายังเหลืออยู่พี่น้องอ่ะก็ คลิปนี้มาฝากกันแค่นี้แล้วพี่น้องสองบ่อครับ ทั้งวันแล้วครับครึ่งวันไปละ เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม